สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจากแนวทางของวันพุธ วันที่ 20 เดือน 8 2568จ้าเดือนสิงหาจ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะสำหรับผลหวยลาวพัฒนาของวันจันทร์วันที่ 18 เดือน 8จะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาจ้า สำหรับแนวทางเลขเด่นไฮเด่น3 กับ 5 กันเด่น 6 จ้า สำหรับผล 6 ตัวเข้ามา 2 0 9 7 9 5สำหรับแนวทางของเฮานี่ ถือว่าปังเนาะ ให้เด่น 3 กับ 5จะสำหรับ 5 มาบนจ้าบนเข้ามา 7 9 5สำหรับ 9 5แนวทางของเฮาเข้าตัวกับ59จ้าเน้นพิษตูเนาะมาบนจ้าสรุปให้แบบง่ายๆละกันเนาะสำหรับตัวเน้นนี่เน้น56กับ57เด่นหาเข้ามา95โอ้โหเด่นหารุดหาของเฮามาจ้า สำหรับ แนวทางหวยลาวเมื่อนี้โอ้โหเก่าบนเก่าล่างกันเลยทีเดียวเนาะโอ้สามเม็ดเดียวถ้าจับได้เก่าถือว่าปังเนาะเก่าบนเก่าล่างเนาะจ้าของเฮาชุดกันจะมี6 7เข้ามา9 7จ้าล่างสำหรับพี่น้อง FC ท่านสังเกตว่านำไปเป็นแนวทางและกราฟหัวเต็มๆทางบนทางล่างเลยเนาะ ให้9 7ให้6 7เน้นๆเลยนี่มา9 7สำหรับล่าง สำหรับสูตร3ตัวบน3ตัวบนของเฮาถือว่าใกล้เคียงอยู่น้อยหนึ่งเนาะนิดหนึ่งนิดหนึ่ง เข้ามา9 7 9 5ของเฮามี7 5 3มี7มี5จะแตกต่าง3เนาะ7มี5มี3กับ9จะ ห่างแค่คู่นี้เองเนาะตัวนี้เองเนาะ สำหรับลาวพัฒนาของเฮาวันที่18จะตามนี่เลยจ้าสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆจะอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทาง ที่แอดจอยลงให้จะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวรับฟังแนวทางมื้อนี้ก่อนอื่นเลยเนาะขอบคุณพี่น้อง FC ที่ สนับสนุนเข้ามาเนาะขอบคุณสำหรับค่าสมุดปากกาเนาะจะขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับค่าสมุดค่าปากกาค่าน้ำชาน้ำกาแฟเนาะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปเลยสำหรับลาวพัฒนาลงให้2สูตรจะเดี๋ยวมาเบิ่งสูตรเม็ดเดียวกันก่อนจ้า สำหรับเม็ดเดียวนี่ให้เด่นตัวเดียววิ่งรูดตัวเดียวฟันตัวเดียวจ้ะสำหรับวันที่18เม็ดเดียวนี่ให้เด่น7วิ่งรูด7ฟัน7โอ้โหสำหรับ7ของเฮากับมาเด้อจ้ะสำหรับสูตรเม็ดเดียว หวยลาววันที่18นี่ปังทั้ง2สูตรเลย สูตรเดิมสูตรลัก มาบนสูตรเม็ดเดียวมาล่างจ้าแต่การเห็นพิษโตอีกเนาะให้เด่น7วิ่งรูด7มาล่าง7997ฮะสำหรับลาวพัฒนาลงให้2สูตรจะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งได้เนาะคืนอยู่กับ ความมักความชอบมันจะหรือว่ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจะก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะ ลองเปรียบเทียบเบิ่งได้เนาะจะว่ามีตัวมักตัวชอบตัวตรงกันหรือบ่เนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้รุ่นต่อหวยลาวไฮเด่น สำหรับมื้อนี้ไฮเด่น2กับ4จ้า2กับ4วิ่งรูดจะใส่วิ่งใส่รูดถ้ามักถ้าชอบวิ่งรูดได้จ้า สำหรับเด่น2รูด2จับคู่มื้อนี้มี2 3 2 4 2 5 2 6 2 7สำหรับเด่น4 5 4 6 4 7 4 8 4 9สำหรับ ชุดกันจากกันเด่น6 6ตัวเก่าเลยตัวนี้ชุดกัน6 7 6 8 6 9สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนามื้อนี้อยากให้พี่น้อง FC ระวังเบิ่นนิดหนึ่งจ้ะเพราะว่า แนวทางของแอดจอยคือได้ ตอง3จ้ะสำหรับอีกสูตรเม็ดเดียวนี่คือได้3โซนสำหรับ3นี่คือ ตอง3เลย ถ้ามักเบิ่นชอบเบิ่นเนาะระวังไว้ด้วยละกันเนาะจ้ะอันนี้คือการใบซื่อๆบ่ฮู้ว่า สิมาให้ตามสูตรหรือบ่นี่ก็สรุปให้ตามสูตรละกันเนาะ เขาก็สรุปให้ตามสูตรพลาดก็สรุปให้ตามสูตรที่ลงไปเนาะจ้ะ สำหรับโตเน้นจ้าเอาบ่แม่นโตเน้นตัวละนี่พี่น้อง มาเบิ่ง3ตัวบนกันก่อนจ้า3ตัวบน6 2 4 3 5 2 3 2 3ได้ สูตรเม็ดเดียวคำนวณได้ต่อได้เบิ้ลได้เลขเด่น3ตัวเด่น3ได้3ตัวเอาเลขหาม3 2 3ละกันกับ5 4 6ตัวเน้นจ้า3ตัวบนเน้น3 2 3กับ6 2 4กันเด่น9จ้า3 3ตอง3 4 9 4 7 2 5หรือว่าสิเอา2 3ดี2ได้ บ่ค่อยมักเลขพี่น้องเอา2 7ละกัน โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้จะสำหรับแนวทางมื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆบนล่างละกันเนาะขอให้ปังๆทุกๆแนวทางละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า